ผู้ชมครับคดีสะเทือนวงการบิ๊กข้าราชการนะครับจากกรณีของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติโดนตำรวจรวบข้อหาในการรับสินบนเพื่อยกย้ายแต่งตั้งตำแหน่งนะครับโดยคุณรัชฎา สุริยกุล ณ อยุธยาเนี่ยยังต้องโดนสอบอยู่ในช่วงนี้นะและก็โดนย้ายไปที่สำนักนายกล่าสุดนะครับทางพยานปากเอกครับคุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรซึ่งตอนนี้เนี่ยดูแลศูนย์พื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 ที่อุบลราชธานีก่อนหน้านี้ที่มาเปิดเผยว่ามีการเรียกรับสินบนในการยกย้ายตำแหน่งลูกน้องคุณชัยวัฒน์นี่แหละโดนคุณรัชฎาเรียกรับสินบนเลยมาให้ปากคำกับตำรวจปปป.และมั่นใจว่าคดีนี้จะเอาผิดได้ทั้งหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยเห็นไหมซองเนี่ยเป็นหลักฐานเพิ่มเติมที่เอามาให้กับตำรวจปปป.รวมถึงมีภาพกล้องวงจรปิดในการรับสินบนด้วย
คืองานนี้ปปป.กับปปช.เนี่ยเข้าไปตรวจค้น แล้วก็ถ่ายคลิปทั้งหมดเนี่ยผมเห็นในห้องเนี่ยทั้งหมดน่าจะมีกล้องทั้งหมด4ตัว แล้วกล้องทั้ง4ตัวทุกมุมเนี่ยผมว่าก็ถ่ายไว้ละเอียด และที่สำคัญเนี่ยปปป.เนี่ยเขาได้ปล่อยคลิปนี้ออกมาให้กับสังคมได้รับรู้ เพราะฉะนั้นผมว่าผมเชื่อมั่น ในการที่ปล่อยคลิปหลายๆคลิปออกมาแล้วก็ มุมกล้องต่างๆเนี่ยมันยืนยันชัดเจนว่ามีการ
ครับซึ่งมันมีซองเงินชัดเจนนะว่าเรียกรับสินบนหรืออย่างไรก็ตามและ 5 มกราคมนี้ทางตำรวจปปป.เนี่ยก็จะเรียกสอบทุกฝ่ายครั้งหนึ่งนะครับแต่นอกจากเรื่องของคดีความแล้วมันสะเทือนเรื่องของความเชื่อมั่นของรัฐบาลด้วยอย่างหนึ่งเพราะว่าคุณรัชฎาเนี่ยมีคำสั่งสำนักนายกนะให้ย้ายข้ามไปเลยจากกระทรวงทรัพย์
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วย้ายไปทางด้านของสำนักนายกนะแล้วก็โดนมองว่าโอ้โหไม่รู้ว่าขอโทษนะพี่ชายของคุณรัชฎาเนี่ยไปสนิทสนมกับบิ๊กรัฐบาลเลยเป็นคำสั่งลักษณะนี้
เพราะพี่ชายของรัชฎาเป็นนักเรียนนายร้อย
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นั่นสิฮะ
แต่ต้องบอกนะเขาไม่เกี่ยวนะเป็นเรื่องตัวบุคคลแต่มันก็ถูกจับโยงกันไปตามข่าว
แล้วมันแปลกที่มันย้ายข้ามไปสำนักนายกลักษณะนี้ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกต
ครับ